สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้บรรยากาศยามเช้าๆอยู่สวน สิพากันมาตัดหญ้า ซอยคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ พอดีว่าสมัยก่อนเลี้ยงงัวเนาะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้เลี้ยง เพิ่นปลูกหญ้าไว้หลาย มีคนมาขอซื้อเพิ่นค่ะ เพิ่นก็เลยสิตัดขาย ก็เลยอยากเก็บ ภาพความทรงจำไว้ พ่อกับแม่เพิ่นเฮ็ดเวียกยามมื้อเช้าก็เลยสิมาซอยเพิ่น เพิ่นมาตัดหญ้าเขามาซื้อ อืม ก่อนอื่นเลยก็ต้องใส่หมวกคลุมหน้าก่อนมันใบมัน ใบใบหญ้ามัน ทางหน้าทางตาเนาะพี่น้องจ๋า เฮ็ดซอยผู้เฒ่าไปซั่นละพี่น้อง มาอยู่ซอยเพิ่นซอยเวียกซอยงาน เริ่มต้นเฮ็ดสวนใหม่ๆยังจับจุดก็บ่ทันถูก ตัดหญ้า มัดละสิบบาท มัดบักใหญ่เลยพี่น้องจ๋า มัดใหญ่ใหญ่คัก ใหญ่คักใหญ่แน่ มัดละสิบบาทเพิ่นว่า อันนี้มันเป็นหญ้า หวานอิสราเอล งัวกินดีโปรตีนหลายเพิ่นว่า ผู้ใดมีงัวก็ปลูกไว้หลายๆก็ดีคือกันแต่ว่า เล็กขายงัวเบิดแล้วพี่น้อง นี่ ตัดซั่วสิได้มัดหนึ่งสามคนเฮ็ดตั้งว่าตั้งหลายชั่วโมง สองชั่วโมงอยู่มั้ง ตัดบ่ถึงดีดอกประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตัดแล้วก็ให้พ่อเลามัด มัดแล้วก็เอาแบกขึ้นรถให้เลา บัดนี้ผู้เขาซื้อเขาสิมาเอาพี่น้อง ใส่รถใส่ลา เด็กมาอยู่บ้านนอกก็ม่วนอยู่พี่น้องจ๋าม่วนมีความสุขหลาย
พ่อเดี๋ยวหนูยกขึ้นเองพ่อ เจ้าไปมัดต้นนั้นน่ะ มันมันสิได้มาทาง เออ จะเฝ้าทางแม่เอ้ย เจ้าจะเฝ้าทาง มาทางอยู่ดอก
เอาขึ้นรถแล้วพี่น้องจ๋าพ่อกับแม่เพิ่นขับรถกลับขึ้นเมือบ้านข้างบน อั่นเต็มรถนั่นน่ะ รู้บ่จ้ะเท่าใดสองร้อยบาท เต็มรถสองร้อยขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชม สวัสดีค่ะ